อันนี้ดูคลิปเล่นๆนะ <laughs> เอออันนี้คืออะไรเนี่ย คลิปพี่เฮียเนี่ย คลิปนี้ดีกว่า
Here we are again, just me and you, comedian, right? With your blasters, your flashing eye, you should better be prepared because soon your last hour strikes.
เราจะไปเยี่ยมคนดีไหมวะเนี่ย
Time, show you what my determination has.
นี่คือเพลงที่พี่ชอบมากเลย นะเพลงมันแบบเพราะดีฮะ น่ารักจังเลย <laughs> ไอ้เชี่ย เคยมันน่ากินมากเลยว่ะ ดูดิภาคไทยเออจุดๆเลย นี่มันถือนมหรือเหี้ยแล้วเนี่ย เราขออนุญาตไปดูไลน์ก่อนนะ พาทุกคนไปดูด้วย อ้าว อีเก้ายังไม่ตอบเลย ไหนคุณแกตเตอร์ตอบอะไรไหมครับ นี่ไง ส่งรูปมา เออ อะไรอะ ขอโทษนะคะล่ะ อะดี <laughs> อะดี <laughs> ไม่เป็นไร แล้วมันคือใครวะ คือใครเหรอครับ ฮะ ใครเหรอ เปิดเทอมวันไหนกันคะ เงียว เงียบประเทศ ลัน <laughs> เป็นอะไรกันวะ ก็ได้นะ ถ้ามันอยากจะให้เราขอโทษ ไหน ดูจิ กดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ไม่ใช่กดกระดิ่ง คำเตือน แสดงความคิดเห็นโพสต์ ถูกใจคน เห็นบนโพสต์ของคุณ มันคืออะไรก้าว มันคือพิซซ่า <laughs> พิซซ่า นี่แหละ ฮ่าฮ่าหวี <laughs> ฮ่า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 เราคือคาร่านักโหด พี่แกตเตอร์เหรอ Five Nights at Freddy's เราชอบ น้องก็เหมือนกัน น้องไม่ชอบแต่นี้มันน่ากลัวเหรอ น่ากลัวมากเลยอะไอ้ปิ้วอะไรไม่รู้อะจำชื่อไม่ได้ จุดจุดจุดมันบอกว่าน่ารักที่สุด <laughs> แกตเตอร์เหรอครับ สวยมาก ไหนเน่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 เอ้ย จิบจิบจิบมันแสนน่ารักมาก อะไรของมันวะอะดินี่นี่ <laughs> มันน่ากลัวตรงไหนน่ารักจะตาย เอิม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 เป็นคนไงนะ เป็นคนไงอ๋อโอเคได้ได้ได้มันเปลี่ยนรูปโปรไฟล์อะเฮ้ก็ได้ก็ได้เอาชนะก็ได้นะอืม เย็ดเค โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์แล้วก็ กดแชร์ในช่อง ช่องไหนวะ ช่องเราด้วย นะ อะไร เดี๋ยวคลิปนี้คลิปสุดท้ายแล้วกันนะ
Not doing it right. Check it.
โอ้
Go for 3 hours.
<laughs> เราเคยดูไปแล้วนะ
She is a bitch. B-I-C-T-H. No, this is a crayon.
โอเค แล้วก็